สวัสดีค่ะ ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ มื้อนี้
กำลังลง
ทั้งพูดไทยทั้งพูดลาว จักสิเว้าภาษาอีหยัง แต่ว่าภาษาอังกฤษบ่เว้าแน่นอนเพราะว่าเว้าบ่ค่อยเก่งเด้อค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิมา มาเอางานค่ะ ก็คือมาหาพี่นกนะคะ พี่นกคือเป็นคนที่ปุ้ยอะสอนทำมาลัยไว้นะคะ แล้วก็ได้เอางานมาให้พี่นกทำนะคะ ก็ถือว่าพี่นกก็เป็นทีมงานปลากระป๋องไอเดียคนหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ทำโบแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่นกกันเนาะ บัสรถข้างหลังงามจัง อุ๊ย ข้างหลังสวยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่นกนะคะ อันนี้
สวัสดีค่ะ
พี่นกกำลังแพ็คของให้ค่ะ ก็คือ
งานเร่งค่ะงานเร่ง
<laughs> คือเอาจริงปะจะบอกว่า ไม่เร่งพี่นกเลยนะ บอกเลย เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะปุ้ยอ่ะนั่งทำถึงเช้าก็มี
<laughs>
<laughs> ว่ามันออเดอร์มาเยอะมาก แต่ก็คืองานที่เอามาให้พี่นกเนี่ยเป็นงานที่ชิ้นงานที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าถ้าถ่ายรูปออกมาปุ๊บเดี๋ยวมันทำไม่ทัน
หมดแน่ๆเฮ้ย
เดี๋ยวมันหมด เพราะว่าผ้านี้มันก็หมดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือชิ้นงานที่ที่เอามาใหม่วันนี้ก็จะเป็น ตัวผ้าที่มีมีอยู่เองด้วย แล้วก็เอามาให้พี่นกทำไว้รอด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำไม่ทันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็วันนั้นมาสอนสอนวันอาทิตย์เนาะจำได้เนาะสอนอยู่ใต้ห้างบิ๊กซีเนาะ
หมดแน่ๆใช่ค่ะ
สอนวันเดียวพี่นกก็ได้เลย
ใช่ใช่บิ๊กซี
เพราะว่าพี่นกเขามีฝีมือเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วมีลูกศิษย์หลายคนค่ะที่ไปสอนแล้วเขาก็สามารถที่จะต่อยอดได้ ในส่วนของพี่นกเองก็ต่อยอดได้เช่นเดียวกันก็คือ
ใช่ค่ะ
ก็มีออเดอร์มาเรื่อยๆด้วยเหมือนกันเนาะพี่นกก็ทำขายเองด้วย
จ้ะ
แล้วก็ในส่วนผ้าของปุ้ยเนี่ยปุ้ยก็ให้พี่นกได้แบบเหมือน เหมือนใช้ผ้าเราได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คือก็มอบโอกาสดีๆให้ก็คือสามารถที่จะขายขายชิ้นงานที่พี่นกทำเนี่ยได้นะคะ ก็เหมือนเป็นเป็นตัวแทนปุ้ยคนหนึ่งนั่นแหละนะคะ ก็เป็น แต่ว่าพี่นกอาจจะได้เพิ่มมาตรงที่ว่าพี่นกก็จะได้ค่าทำตรงนี้ด้วยนะคะก็
ใช่ค่ะได้ค่าทำ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่นกก็ไม่ต้องสต็อกของนะคะ ก็คือของเรามีให้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
เดี๋ยว
ไปดูผ้าที่จะเอาลงมาอีกวันนี้ เอาวันนี้เอามาหกสิบผืน หกสิบผืนแล้วก็ลวดอีกสองม้วนจริงๆแล้วมันก็จะเหลือเศษลวดอยู่นิดหน่อย
ค่ะ ใช่ใช่
เอ้ยไม่ใช่เหลืออยู่เศษลวดคือมันจะมีเศษลวดที่พี่นกเหลืออยู่เพราะว่าจริงๆเราปุ้ยคำนวณมาละจริงๆอ่ะใช้ปุ้ยใช้แค่เจ็ดสิบนะแต่ว่าพี่นกใช้เท่าไหร่เจ็ดสิบป่ะ
เหลือ ใช่ เจ็ดสิบแต่ว่าเจ็ดสิบเหลือที่บาง
เจ็ดสิบ จริงๆก็เหลือนะอืม
ที่เหลือค่ะแล้วก็ล็อตก่อนอ่ะเคยตัดหกสิบห้าด้วยซ้ำ
อ๋อ
ถ้าแค่เป็นผ้าแบบนี้นะ
จ้ะจ้ะ
ใช่ ถ้าเป็นผ้าแบบนี้
แต่ว่าเศษเศษลวดก็จะให้พี่นกเก็บไว้ให้เพราะว่าเศษลวดตรงนี้ปุ้ยเอาไปทำโบอย่างนี้ได้นะคะก็คือทุกอย่างแบบเก็บ
เก็บ
แบบไม่นั่นเลย
เก็บค่ะเก็บ
ริบบิ้นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อเข็มหมุดแบบยาวมาให้นะคะ เพราะว่าเข็มหมุดแบบสั้นมันมันใช้ได้เหมือนกันแต่ว่า
มันจะงอ
มันจะไม่ค่อยถนัดถ้าเกิดทีมงานจริงๆปุ้ยต้องซื้อเข็มหมุดเข็มยาวให้
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยสั่งมาให้ละกันเดี๋ยวเอาที่อยู่ลงไปไว้ด้วยนะเดี๋ยวสั่งจาก Shopee มาให้ให้มาส่งที่นี่เลยค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็คือจะจะให้เลยเพราะว่าจริงๆบางคนจะไม่รู้ว่าใช้เข็มหมุดแบบไหนนะคะถ้าเกิดคนคนที่ทำเองจะเป็นเข็มหมุดแบบยาว จริงๆอ่ะคุยงานไว้กับ ซี พี ด้วยนะคะแต่ไม่รู้ว่า ซี พี เขาจะโอเคหรือยังเขายัง ห้าร้อยผืนอ่ะไม่รู้เขาจะโอเคหรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่ผ้าเราจะเป็นผ้าของเขานะคะ
อืม
เดี๋ยว เขาใช้นั่นแหละเมษาแต่เขาเงียบไปค่ะพี่นกเขาเงียบไปประมาณห้าร้อยผืนเขาเงียบไปแต่ก็ เขาก็คงกำลังพิจารณาค่ะไม่รู้ว่าจะให้เราทำหรือเปล่า นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นผ้าล็อตใหม่นะคะ ผ้าล็อตใหม่เดี๋ยว เดี๋ยวยกของก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อยากจะบอกว่างานทีมงานของปุ้ยนะคะคือต้องคัดก่อนนะคะ คือถ้าไม่ทันจริงๆปุ้ยก็เป็นคนทำเองนะคะแต่ว่าบางทีเราเราขายหลายอย่างเราขายหลายอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ หาทีมงานช่วยนะคะเป็นการขยายไม่งั้นเราก็จะ ไม่ได้วอลุ่มที่เยอะนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพค่ะตามคอนเซ็ปต์ของเรานะคะ พี่นกก็ขายทุกอย่างพี่นกเป็นคนขยันมากขออนุญาตถ่ายตรงนี้หน่อยนะ พี่นกเขาขายทุกอย่างเลยค่ะอันนี้ทำชุดตักบาตรอาหารแห้งนะคะ
รกมากนะคะ ใช่ค่ะสปาอาหารแห้ง
น่ารักเชียร์ขายดีเลยนะเนี่ยชุดเนี้ย
สามสิบเก้าบาทเองนะคะ
อ่าสามสิบเก้าบาท ปกติขายอยู่ที่ไหน
อ่าหน้าตลาดเมืองทองค่ะ
หน้าตลาดเมืองทองตรง
ตรงหน้าธนาคารออมสิน
อ๋อง่ายๆเลยคืออุดหนุนพี่นกได้ที่ หน้าอ่าตลาดเมืองทองธนาคารออมสินนะคะ แล้วก็ มีเหรียญด้วย
เดี๋ยวพอ พอเก็บนี้เสร็จ
ทำเหรียญด้วย
ก็เดี๋ยวไปเตรียมไส้แซนด์วิชต่อ
มีมีเพจยังเนี่ย ได้ได้ทำเพจไว้ไหมเนี่ย
ที่อยู่ค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้ลง
ต้องลงนะพี่นกนะ
อันนี้จะเป็นเหรียญ
อ๋อเหรียญกับอันนี้ถักเองปะ
ใช่ค่ะใส่เอง
โอ้ย จะแมน
ค่ะอันนี้ใส่เหรียญไปแล้ว
ดู
เพื่อนเพื่อนเขาสั่งประมาณสักสองพันชิ้นแต่เป็นงานแบบไม่เร่งค่ะเป็นปีหน้าก็เลยแบบเรื่อยๆชิวๆ
สองพันชิ้น อ๋อ อ๋อเรื่อยๆนี่เยอะมากเลยค่ะแต่ต้องเป็นงานถักพี่นกเป็นคนขยันมากค่ะน่าสนับสนุนมากเลยนะคะอันนี้เป็นงานเหรียญโอ้เดี๋ยวกว่าจะได้แต่ละอันนะนี่อันนี้ขายยังไงเนี่ย
ได้ค่ะ เป็นงานค่ะ ใช่ค่ะใส่เหรียญ ใช่ค่ะ แต่ค่อยๆแบบทำอ่ะ
อืม
ไม่แพงไม่แพงเพราะว่า <laughs> ไม่กี่บาทใช่ค่ะเพราะว่าทำไปเรื่อยๆไม่ได้เร่ง
อืม ก็เรื่อยๆเนาะเราก็เวลาว่าง ดีค่ะเพราะว่าของพวกนี้มันมันไม่ได้หมดอายุเนาะมันข้อดีคือมันมันไม่ได้หมดอายุ
ใช่มันไม่ได้หมดอายุ
สังเกตว่าคนที่ใส่ ดี ไอ วาย ก็จะมีมุมแบบนี้ค่ะอุ้ยก็จะมีมุมแบบนี้
รกๆอย่างนี้นะคะ
มันก็จะมีมุมแบบนี้เหมือนกัน
ไม่รู้ไม่รู้อะไรนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นผ้า อะไรนะ
ผ้าแพร
ผ้าแพรอ่าผ้าแพรก็ทำได้หมดแล้วก็ผ้าขนหนูอย่างนี้ก็ทำได้หมดเลย
ผ้าขนหนูอันนี้ไว้ถวายพระอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
ใช่ก็พี่นกเขาก็ต่อยอดได้นะคะอันนี้
ใช่ค่ะมาต่อยอดทางนี้
เราไม่ห่วงวิชาอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ได้เราก็ได้ทุกคนก็จะใส่แต่ว่าถ้าจะให้ดีงาน ดี ไอ วาย ต้องเป็นขาตั้งกล้องอีกแบบหนึ่งนะคะ
<laughs> รู้สึกมันพังไปแล้วเห็นไหมอันนี้
อืม ไม่ค่อยดีหรอกไม่ค่อยดีปุ้ยก็ซ่อมๆไปก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ว่ามาไอ้ขาตั้งกล้องที่ปุ้ยเพิ่งจะไลฟ์สดไปเคสล่าเอ้ยคลิปล่าสุดน่ะไอ้ขาตั้งกล้องแบบที่ทำ YouTube แบบแบบไม่ได้ใช้มืออะพี่นก อันนั้นมันจะเหล็กมันจะแน่นปุ้ยสั่งให้ให้ลูกค้าปุ้ยไปละคนหนึ่ง
อืม
โอเค สีนี้ยังไม่ค่อยสดเท่าไหร่เลยนะไม่รู้นั่นได้ไงไม่หรอกไอ้ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เพิ่งเอามาแรกๆแต่ว่ามันมีลายสวยๆเยอะแยะเลย
สวย
อืม
สวยใช่
อันนั้นอันนั้นสดหมดแล้วหมดเลยนะสีพวกนี้
สี
<laughs> คือหายากอันนี้ก็เอามาหมดทั้งทั้งแผงเขาก็หมดละหมด
อ๋อ
อืม
สิบ ชิ้น
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรายกอีกนะคะ
อยู่ในนี่
คิว คิวก็อยู่คิวทำ work from home อยู่ค่ะ
อ๋อ
อืมโอเค
จ้ะ
นี่แหละ
เดี๋ยวคราวนี้รู้จักบ้านแล้ว
ฮะ
รู้จักบ้านแล้วมาเอามาส่งได้เลย
รู้จักมาแล้วก็ได้ได้คลิปจะได้แบบไม่ต้องไปเอาไม่ไม่ต้องไปส่ง โอเค
เดี๋ยวส่งที่อยู่ที่นี่ไปไว้ให้
ได้ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นสี่
เดี๋ยวจะได้
ยี่สิบสี่ทับสี่สามล็อกนั้นจะเป็นยี่สิบสี่ทับสี่สองไอ
อ๋ออันนี้เป็นเช่าหรือว่าซื้อ
ไอ เช่า
อ๋อยาวถึงโน่นข้างหลังเลยใช่ป่ะ
แบบนี้เลย
เออก็ดีเนาะบรรยากาศดีจริงๆทำอะไรหน้าร้านได้เลยนะนี่
ใช่ค่ะ
ได้ทำไหม
อย่างมีตอนตอนนั้นที่ฝนตกมากๆใช่ไหมคะเอาแซนด์วิชมาวางตรงเนี้ยมีลูกค้าคนหนึ่งอะเข้ามาเหมา
อ่า เห็นไหม
หนึ่งคน <laughs> ผมก็จะมองวืดวืด
พี่ แล้วบริเวณนี้เขาให้ทำอะไรป่ะ
ไม่ค่ะของเจ้าของบ้านอยู่ด้านหลัง
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้า
นึกว่าแบบว่าถ้าเกิดทำได้ก็แบบ
ข้างๆเราก็แบบทำได้
ชิลๆนั่งจิบนมทำนมนมเนยตอนเย็นๆชิลๆอะไรอย่างงี้เนาะบรรยากาศแบบ
<laughs> อ๋อ
ยามแลงอะนะ
ค่ะยาวจนถึงข้างหลัง
เออโอ้ยมัน
มันก็โล่งค่ะ
ดีเนาะดีเนาะ
ข้างหลังนั่งเล่นได้
โอ้สบายสบายปลูกผักได้เลยข้างหลัง
ใช่นั่นน่ะเตรียมอยู่นะ
ไหนไหนไหนไปดูหน่อย
แต่ว่า มีแต่เมล็ด <laughs> ให้น้องส่งมาให้
เอาเหรอ ไม่แล้วเตรียมแล้วเตรียมกระถางไง
ยัง
ไม่คือปุ้ยอ่ะชอบชอบให้ทีมงานแบบปลูกผักให้แบบอะไรอย่างเงี้ยเราได้กินผักแบบปลอดสารอะไรอย่างงี้ด้วยไง
ใช่แต่ที่คิดไว้คืออยากอยากปลูกผักที่ใส่กระถางแล้วแบบยกขายทั้งกระถางอ่ะอย่างต้นหอมใช่ไหม
เออเออเออ
ก็ยกไปเลยอย่างนี้นะ
เนาะก็ได้นะก็ได้นะก็เอาไปวางข้างๆกับกับตรงที่แซนด์วิชก็ได้นะ
แต่นี่คือกำลังคิดไว้นะแต่ว่าต้นหอมให้น้องส่งมาแล้วจากบ้าน
เฮ้ยจริงๆถ้าอยากได้กระถางถูกบอกนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังจะเป็น dealer ขายกระถาง
แต่ว่าจะแบบ
ตอนนี้ก็ กระถางขาดตลาดตอนนี้นะอันนี้โหระพางามมากเลย นี่ก็เป็นพื้นที่ใช่ไหม
อันนี้ ใช่เดี๋ยวหมดลืม
อืม พี่นก
กินได้
คือขยันมากค่ะบอกเลยเป็นคนที่ขยันมากนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้มาเยี่ยมชมที่บ้านนะคะ
ค่ะ
ปิดคลิปให้หน่อยสิคะ ปิดคลิปให้หน่อย
ยังไง
กดไลค์กดแชร์
<laughs> อันนี้เพจของปลากระป๋องไอเดียนะคะปุ้มปุ้ยปลากระป๋องอินเดีย
ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยอารมณ์ปุ้มปุ้ยค่ะ ปุ้มปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้
อ๋อ จ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเพจปุ้ยที่มอบโอกาสดีๆให้แถมมีรายได้ให้ด้วย
<laughs> ค่ะ
อย่าลืมอุดหนุนนะคะ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ
<laughs>
ปุ้มปุ้ยปลากระป๋องไอเดียเภสัชอันดี้
เภสัชอินดี้ อินดี้แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ปลากระป๋องไอเดีย
อินดี้ ปลากระป๋องไอเดีย
ปลากระป๋องไอเดียสร้างรายได้ได้แล้วนะ มีรายได้แล้วนะ
อ๋อจาก YouTube ใช่ไหมคะอ๋อ
ทำช่อง YouTube ใช่ใช่ นี่เนี่ยพี่นกเดี๋ยวปุ้ยต้องบอกว่าพี่นกทำงานของพี่นกอ่ะต้องทำลง YouTube ด้วย
อ๋อ
จะได้ให้มันได้ครบทุกอย่างเลย
คือยัง
ใช่
กำลังแบบลุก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 
ชิว โอเคไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะให้พี่กัน ไปเตรียมไส้แซนด์วิชต่อ พรุ่งนี้เช้า
ขายดีแล้วใช่ไหมกลับมาขายดีช่วงนี้
ยังค่ะ เพราะว่ามันยังโควิดแต่แต่ก็ได้
อ๋อ
แต่ไม่ได้ทำเยอะไงคะทำแล้วก็ให้ขายออกให้หมด
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
ต่อวัน
มี ไลน์ แอดด้วยนะเนี่ยต้องมี ไลน์ แอดด้วย
ไลน์แอด
ให้เขา add ไลน์ธรรมดาไม่ไม่ได้ให้ ไลน์ แอดเลยเขาจะได้รู้ว่าวันนี้เราหยุดเราไม่หยุดอะไรโน่นนี่นั่นบอก
อ๋อ
ก็ติดตามช่องปุ้ยไปเรื่อยๆแล้วกันนะจะรู้ว่าเออวิธีการ
ได้ใช่
ไลน์ แอดทำไมต้องมี ไลน์ แอดทำไมโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจะย้ำจะจะย้ำเพราะว่าเป็นครูสอนออนไลน์ด้วยไงคะ
ไม่สอนด้วยใช่ไหมคะ
สอนสอนแบบอบตสอนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอเคไปแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ